ตลกตุกอ่างน้ำเต็มบางตะเคไหลแพ้ตะแตนบ๊อบบี้อย่างอีออตลอดที่แช่งกับข้าบักแว้งกับลุก ลุกไปดูลุกขี้มูหลังลงบัก ลาน้ำเต็มบางตะเคไหลแพ้ตะแตนบ๊อบบี้อย่างอีออตลอดที่แช่งข้าบักแว้งกับลุกไปดูลุกขี้มูลงบักแตก เอาเฮ้ย ไอ้ผีกระจอกมาขอทานกินอะไรอยู่นี่ฮะ
แล้วเจ้ามายุ่งอะไรกับข้า
แม่หยอกย้อนเว้ย เฮ้ย ข้าจะต้องการเอาวิญญาณเองไปเป็นทาสรับใช้ข้าเองไปได้หรือเปล่า
ข้าไม่ไป ข้าชอบอยู่ในอิสระของข้า
เฮ้ยเองต้องไป
ไม่ไป
จะไปไหม
ข้าไม่ไป
แน่ อ่ะ
อยู่นี่อาจารย์
แน่ดิ้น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 เหรอดิ้นเหรอดิ้นเหรอ
ไปต่อครับเนี่ยอาจารย์ ไม่ไหวแล้วปวดท้องหิวอาจารย์
หิวมากไหม
มากครับ อิ่มแล้วอาจารย์ ต่อไปจะไม่หิวไม่อิ่มไม่อะไรแล้ว เฮ้ยช่วยขุดหน่อยสิว่าจะได้เสร็จไวๆ โอ้หมาบ้าหมาแมวมันหอนอะไรนักหนาวะ ช่วยบอกหมาให้หยุดหอนทีได้ปะไม่ใช่หมา
พวกแกเป็นใคร เรียกวิญญาณข้ามาทำไม
ข้าไม่ได้ทำอะไรหรอก ข้าต้องการวิญญาณผีไปรับใช้เท่านั้นแหละ
เอ็งอยากตายมากใช่ไหม
เอ็งต้องการอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าเอ็งอยากลองดี เห็นดิษหรือยังล่ะ
ไออาจารย์ชั่ว กูจะแก้แค้นมึง คอยดูนะ มึงไม่ตายดีแน่
เอ็งสองคนน่ะ ไปเอาหนังหน้าผากมันมา
ไป มึงไปเถอะกูไม่เอากูให้มึงงานนี้กูมอบให้มึง
มึงเอาไปแล้ว
มึงไปเถอะมึงเชื่อกูเหอะ
ก็มึงกันสองตัวนั่นแหละไป ไป
ครับครับอาจารย์
ครับ
ว้า